เคครับผมวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแก้เครื่องที่แฟลชแล้วดับหรือแฟลชแล้วค้างหรือแฟลชแล้วบิกหรือแฟลชแล้วเอ่ออาการอะไรก็ช่างนะครับที่เกิดมาจากซอฟต์แวร์นะครับ ที่ที่เกิดมาจากการ การแฟลชมานะครับแล้วมันดับตัวนี้แต่ตัวนี้เขาปลดรหัสมาแล้วมันดับนะครับตัวนี้เป็น vivo Y V สิบเอ็ด นะครับเป็นโมเดลเป็น vivo หนึ่งแปดศูนย์สี่ นะครับเป็น ซี พี ยู คิว แอล เอ็ม Qualcomm นะครับ โชคดีที่เจ้าของเขาถ่ายโมเดลตัวเครื่องไว้นะครับผมเลยจะทำงานง่ายหน่อยแบบนี้เราก็จะหารอมง่ายหน่อยไม่ต้องมาหาชื่อรุ่นนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรถึงบอกว่าทำงานง่ายถ้ามาอย่างนี้นี่ เรามองยากนะครับท่านผู้ชม เห็นว่าถ้าเราใส่ฝาหลังมาเงี้ยเรามอง vivo มันเขาจะทำคล้ายๆกันนะครับหลายรุ่น มองอีกแบบก็เหมือน วาย เก้าหนึ่งสี่ นะครับแต่ไม่เหมือนเพราะว่า วาย เก้าหนึ่งสี่ จะไม่มีตัวนี้มีขอบทองนะครับ แต่ถ้าเช็คโมเดลจริงๆอ่ะมันจะเป็น วี สิบเอ็ด นะครับมันทีนี้ วี สิบเอ็ด จะแยกมาอีกจะมีทั้ง ซี พี ยู เอ็ม ที เค นะครับ MediaTek แล้วก็ วี สิบเอ็ด คิว แอล เอ็ม วี สิบเอ็ด Qualcomm นะครับ วิธีการ จับจุดง่ายๆเลยว่าเครื่องนี้เป็น Qualcomm หรือว่า MediaTek ในกรณีที่เข้าเครื่องไม่ได้เครื่องบิกนะครับเครื่องบิกเครื่องดับอย่างนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู มันจะค้างที่หน้านี้นะครับตัวนี้เขาไปไปปลดกับโปรแกรมมานะครับ เดี๋ยวผมจะแฟลชกลับให้ติด ติดไหมเอ่ยมีแบตไหมเอ่ย ไม่มีแบตเหรอ น่าจะบิดไปแล้วแหละนะครับสั่นแต่ คิว แอล เอ็ม มาแฟลชขึ้นง่ายนะครับบูตจะไม่ค่อยตาย แต่ถ้าเป็น MediaTek นะมันจะมันจะบิดเลยนะ คิว แอล เอ็ม นะยังขึ้นนะครับส่วนมาก Qualcomm จะขึ้นถึงแฟลชบิกอะไรก็ช่าง ติดไหมเอ่ย ผมก็แก้ดับนะครับรับแก้ดับนะครับ ถ้าว่างานดับนี้ผ่านแน่นอนครับถ้าถึงถ้า อ๋อ ลืมใส่แพรจอท่านผู้ชม สายฟ้าสายฟ้าโอเคมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับกด return ไม่ไปจอเสียหรือเปล่า เลื่อนลงดิ จอไม่เสียหรอกมั้ง ไม่ไปครับมันค้างถ้าเป็นอย่างนี้ แฟลชนะครับแฟลชก็ขึ้น อ๋อเดี๋ยวก่อนแฟลชเราลองเล่นง่ายๆก่อนนะครับผมลืมฟังก์ชันนี้ไปเลย คิว แอล เอ็ม ใช่ไหมอ่ะพอถอดข้อแบตออกนะครับเราอย่ามองข้ามอะไรที่มันง่ายๆนะท่านผู้ชม ผมเกือบผมไป เรา format data ดู format ดูก่อนนะครับไม่ให้ partition มันเรียงก่อนเพราะว่าเครื่องมันยังไม่บิกเลยนี่ อ่า เครื่องกลับมาจะจับแต่วิธีการนี้แก้แก้ในกรณีที่ดับมาจากซอฟต์แวร์เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไปดับมาจากอย่างอื่นนะมันค่อนข้างจะหลงหลงทางไกลนะ ดับมาจากอย่างอื่นหมายความว่าบางทีมันเป็นที่บอร์ดจริงๆนะครับท่านผู้ชม คิว เอ็ม ไม่ต้องใส่แบตนะครับ ถอดโค้ดแพรจอออกมันก็จะจิ้ม test point สะดวกหน่อย ถ้าเป็น วี สิบเอ็ด มันจะอยู่นี้จุดจิ้มมัน ไม่มันจะตรงจิ้มจะไม่อยู่ตรงนี้เสมอไปนะครับ แตะไปแตะแช่ไปหน่อย ต่อสายเข้าไป เพราะ ไม่ไม่ได้เปิดหน้าดีไว้ไว้ด้วยมาแล้วครับ พอร์ตมาโอเค ไปต่อกันที่หน้าจอคอมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเคครับ เปิด ยู เอ็ม ที อ่ะผมเปิด dongle เนี่ยมาเสียบแล้วครับ นะครับ โอเค ผมลืม ลืม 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 ลืมต่อ dongle เปิด คิว เอ็ม มาครับ อ๋อ เปิด Ultimate Multi Tool คิว ซี File นะครับ โอเคครับ เลือกไปที่ Read and Tool ครับผม ปรับไปที่ vivo ไหมอ่าไม่ต้อง vivo ก็ได้ ไปที่ format อ่า reset อ่า ตัวนี้เลยนะครับ format เอฟ เอส เลย ถ้าเป็น reset lock vivo นี่จะยิงคำสั่งลงเป็นบาง partition แต่ถ้าเป็น format F คือมัน format ครับ ล้างหมด กด exclude เลย มัน auto loader นะ คิดว่า ถ้าไม่ auto loader เราค่อยไปเรียกรุ่นเป็น วี ซี แบบตัวนี้นะครับ เจอแล้ว loader install auto เห็นไหมครับ มันก็บอกอยู่นะ โค้ดเขาบอกนะครับ ไม่ใช่โค้ดมันเป็นแค่ภาษาสั่งโชว์เฉยๆนะครับตัวนี้ เห็นไหมอ่า มันกำลังยีราฟนะครับ format เรียบร้อย โอเคครับ format data แล้ว ปึ๊บปึ๊บอ่า เค เอฟ อาร์ พี ไปในตัวเลยนะครับ กดใช่ เรียบร้อยครับ Open Flashing เรามาลองเปิดดูครับ ถ้าหายก็ไม่ต้องไป flash ROM นะครับ อาการนี้ก็ได้เลย ใช้ใช้งานได้เลย แบตหมด ต่อสาย เป็นแนวทาง guideline นะครับท่านผู้ชม โอเคอ๋อเหมือนเดิมแฟลชเถอะ <laughs> แฟลชครับผมอามาการนี้ก็เอา คิว เอ็ม เหมือนเดิม อ่ะ เอา <laughs> ติด คิว แอล เอ็ม เลยก็เอา ยู เอ็ม ที แฟลชนี่แหละนะครับ เราก็รอรอ ROM หน่อยนะครับ ROM กำลังกำลังมากำลังโหลด คือโฟกัสในกล้อง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ ROM มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดดู ROM นะครับ ในองค์ประกอบของ ROM เปิดทั้งนั้นเลย ประมาณนี้
ลงมาเลย ไม่ยกไม่
หมดแล้วครับ
ยกขึ้นมาโอเค
เราก็จะ flash ROM นะครับ ไปที่ Auto Loader ถูกแล้วไปที่ฟังก์ชันแฟลชนะครับ ติ๊กนะครับ โปรแกรม เดี๋ยวเรารอรอรอโปรแกรมสูตรโอเค มันจะ auto patch มาเลยนะครับ ตัวนี้ติดเป็น custom ไหมปึ๊บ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 ดูหน่อย โอเค ถ้า ยู เอ็ม ที นะ ยู เอ็ม ที Flash นี่คือ I M I ไม่หายแน่นอน ยกเว้นว่าเครื่องนี้ I M I จะหายมาก่อนหน้านี้ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าอะไร I M I ไม่หายนะครับ มันคือเรา protect I M I calibrate data อยู่ อ่า คือเหมือน save I M I ให้เราอยู่ ไม่มีหายแน่นอน แต่เป็นผมนะผมว่าจะเลือกแฟลชไม่เลือกดีกว่า เพราะผมไม่เห็นคำสั่งว่าก่อนหน้านี้มันแฟลชอะไรมาบ้าง ก็ต้อง full flash ละครับ กดแฟลชไปเลย เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ลืมต่อสายนะครับ โอเคไม่เป็นไร กด stop ก่อน ปิดเครื่องลงนะครับ ถอดขั้วแบตจุดเดิมครับ จุดที่เราจะจิ้มคือจุดนี้ถ้าผม record วิดีโออย่างจุดนี้นะครับ จุดนี้ถอดแพรจอก็ได้ อันนี้แพรจอนะครับ แต่แพรก้นชาร์จเราต้องใส่นะ แพรก้นชาร์จ เพราะว่าถ้าไม่ใส่มันจะไม่เจอเครื่องนะครับ โอเคถอดสายกัน กดสตาร์ทที่โปรแกรมก็ได้เลยนะครับ ไม่มีผล Qualcomm ได้เหมือนกัน มันก็จะรอ port แค่นั้นเองเพราะถ้าเป็น ยู เอ็ม ที แต่บางโปรแกรมก็ต้องเรียก port ก่อนวิ่งแล้วปล่อยนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็รอตัวเครื่องเขาแฟลชไปครับ แฟลชเข้าแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง วิธีการนะครับ การแก้ brick อย่างเงี้ยให้สูตรนะครับ มันจะมีสูตรอ่ามันจะ flash system อันนี้เราก็รอนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยตัวเครื่องเขาวิ่งไปนะครับ partition ของ Qualcomm มันจะแปลกๆนะครับ มันจะมี vendor system เยอะหน่อย ไม่เหมือน เอ็ม ที เค นะครับ รอครับผม ค่อนข้างใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีได้นะครับ ไม่เกินนี้ flash boot แล้ว ความเร็วในของโปรแกรมในการแฟลชก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ วิ่งแบบถือว่าเร็วใช้ได้เลยเห็นไหมครับ มัน มัน อ่า ตัวเห็นไหมครับ โค้ดมัน skip อยู่ คือมัน skip I M I partition I M I ของ Qualcomm นั่นเอง ตัวนี้นะครับ มัน skip ไม่ให้แฟลชยกเว้นว่าเครื่องนี้จะ I M I หายมาอยู่แล้ว มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ติดแน่นอน ถอดสายครับ ใส่แบต ใส่จอครับ ใส่แบต เปิดเครื่องครับ บูตปกติ ค้างนะ มาแล้วมาแล้ว โฟกัสในกล้อง ช็อตนี้ต้องโฟกัสให้หน่อย ติดดับหน่อยรอบ ให้มันคืนค่า โอ อี เอ็ม เป็นโรงงานหน่อยนะครับ แฟลช โอ อี เอ็ม ด้วย รอครับ รอยาวๆ อ่ะ เรามารอแบบยังไงดี เรามารอตรง นี้ดีกว่าครับ ถึงไม่เมื่อยนะครับ เห็นปะครับ โลโก้มันก็จะเปลี่ยนแล้ว อ่า มาบูตสองแล้ว อันแรกบูตหนึ่ง ตอนนี้มาบูตสองแล้ว คือหน้านี้ขึ้นแน่นอน ผู้ท่านผู้ชมไม่มีแดง ถ้าอาการที่ เกิดมาจากซอฟ ถ้าแฟลชดับมาจากซอฟต์แวร์ครับ มันจะติด ต้องติดด้วยซอฟต์แวร์แน่นอน ให้เราคำนึงถึงข้อนี้ไว้เลยว่า ไม่ต้องกลัวครับ เครื่องดับ เครื่องแฟลชเราเล่นได้เลยนะท่านผู้ชม <laughs> แต่ก็แต่ถ้าเราจะเล่นได้เลย เราก็ต้องมีเครื่องมือ ที่ว่าจะแฟลชดับ อ่า สมมติว่าเครื่องมันดับนะ เราก็ต้องรู้วิธีแฟลชให้มันกลับมาติดนะครับ ถ้าเราจะเล่น คลิป เดี๋ยวเครื่องนี้ติดมาปุ๊บก็จะ ทำคลิปปลดรหัสต่อนะครับ ปลดแบบปลดยังไงให้ไม่บิกไม่ดับเหมือน เหมือนอย่างนี้มานะครับ อ่า อันนี้ ปลดรหัสบิกดับมา ปึ๊บปึ๊บ ลุ้นแค่อีมี่อย่างเดียวครับ ขออย่าหายมาก่อนหน้านี้ก็พอ เพราะ vivo อีมี่หายเขียน รุ่นใหม่ๆ ยังโปรแกรมยังไม่ค่อย support การเขียน อีมี่นะครับ เว้นว่าเขียน คิว ซี เอ็น อาจจะมีสิทธิ์โทรออกโทรเข้าได้ รอครับ ขึ้นแน่นอน ยังไงก็ขึ้น มาแล้ว อ้าว อีกรอบเหรอ มาแล้วครับ อาจจะต้อง format สักรอบหรือเปล่าถ้าไม่หายนะครับ เรารอรอดูอีกรอบนึงครับ การแก้ brick จะเป็นประมาณนี้นะครับ เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แหมจริงๆก็คงต้องไปจบที่ รอยลวดนะครับ รอยลวดก็ไม่มีอะไรนะ จริงๆมันแฟดเข้าอยู่เราไม่ต้องไปรอยลวดมาแฟดนะครับ เพราะว่า รอยลวดมันเอาไว้แก้บูตตายเฉย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอครับรอ เดี๋ยวผมจะปลด Huawei ไอ ดี ต่อครับคุณผู้ชม <coughs> คลิปก่อนนี้เรา สอนปลด Huawei ไอ ดี ของ Huawei ไปนะครับ ปลดแบบปลดมือนะครับ เป็น ซี พี ยู Kirin นะ ตัวนี้ Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ แต่นี้จะปลดผ่านคอมนะครับ ปลดแบบเร็วๆ เผื่อว่าสายที่เขามีโปรแกรมอยากจะดูนะครับ บูตนานหน่อย vivo เรา ตัดดีไหมคลิปไม่ตัดหรอกนะครับ ปล่อยยาวๆเลย ไหนๆก็ไหนๆละ มาแล้วครับ อ๋อ เครื่อง Huawei มันสั่น ถ้าบนรอบนี้ปุ๊บจับแฟลชเฟิร์มแวร์ใหม่เลยนะครับ มาละ มันน่าจะ Verify อยู่รอบแรกที่มันวนไป ข้ามไม่ติด เอฟ อาร์ พี นะครับ แฟลชไอ้นี่ ตอน format รอบแรกไปแล้ว ลุ้นอีมี่ครับ มาลุ้นอีมี่กัน ข้าม โอเคครับ ครบนะครับ I M E I ครบ Product Name มาเต็มนะครับ ซอฟต์แวร์เวอร์ชันเป็น build นี้ที่เราแฟลชเข้าไป เทคนิคง่ายๆนะครับ อัพเวอร์ชันล่าสุดเสมอเครื่อง brick ติดแน่นอนนะครับ สูตรนี้ โอเค นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง นี่กล้องหน้าหรือกล้องหลังนี่กล้องหลัง อุ้ยอุ้ย เกือบเห็นหน้าครับ โอเคครับ ขอจบแนวทางการแก้ดับแก้ brick ไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าดูคลิปปลดรหัสต่อเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ